คลิปนี้นะครับเพื่อนๆมาดูวิธีปลดล็อกหน้าจอนะครับ เครื่องนี้เป็น oppo นะครับ oppo a18 นะครับ ด้านหลังกล้องจะเป็นแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆลืมรหัสล็อกหน้าจอนะครับ มาเริ่มกันเลยครับแรกนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับมาดูว่าเรารู้ว่าเป็น A18 ได้ยังไงนะครับ วิธีเช็คก็เข้าไปโทรฉุกเฉินนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยม899แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ <coughs> แล้วก็แตะเข้าไปตรงซอฟต์แวร์เวอร์ชันตรงนี้ เห็นไหมครับ หมายเลขโมเดล CPH2591 Android 13 <coughs> เพื่อนๆก็เอาไปค้นหาใน Google ว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับ เอาหมายเลขโมเดลไปค้นนะครับ มันก็จะเป็น oppo a18 นะครับ ปิดเครื่องก่อนครับ ปิดเครื่องแล้วก็กดปุ่ม power พร้อมกับปุ่มลดเสียงนี่นะครับ รุ่นนี้นะครับจะ กดมือได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมลแล้วก็ รหัสล็อกหน้าจอนะครับ ลดเสียงกับ power นะครับ กดพร้อมกัน กดแช่ไว้พร้อมกันครับ มันจะ เข้ามา recovery mode นะครับ ครับเข้ามาอย่างนี้ กด power พร้อมกับปุ่มลดเสียงแล้วก็จะมาเข้ามาหน้านี้นะครับ recovery นะครับ <coughs> แล้วก็แตะไปตรง English นี้ครับ English <coughs> Format Data ครับ ก็จะมีโค้ดมาให้นะครับ 4 ตัวนะครับ oppo a18 นะครับ ใส่เลขโค้ดเข้าไปครับ ของเพื่อนๆก็จะมีนะครับ เป็นการปลดล็อกหน้าจอ ใส่ 4 ตัวเข้าไปครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ใส่ไปแล้วก็แตะเข้าไปตรง format นี้ครับ สีแดงๆนี้ แล้วโทรศัพท์ก็จะล้างรหัสหน้าจอให้เรา แต่โอเคครับ ทีนี้ก็รอครับ บูตเครื่องมันมาโทรศัพท์ ก็จะล้างรหัสหน้าจอนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็รอครับ ปลดหน้าจอไม่ยากนะครับปลดล็อกหน้าจอ แต่ทีนี้มันจะไปติดเมลนะครับ ติดบัญชีนะครับ ติดเมล ค่อนข้างจะยากนะครับเพื่อนๆ oppo a18 นะครับ แต่ <coughs> ทำตามผมนี่ปลดได้แน่นอนครับ ขั้นตอนนี้เราก็รอนะครับ ซึ่งระหว่างที่รอผมจะตัดคลิปออกนะครับ เราก็จะไป ดูอีกทีก็จะเป็น คลิปตอนที่ ผมจะพาเพื่อนๆตั้งค่าเข้าไปใช้งานนะครับ ไปเซตเข้าไปแล้วมันติดเมลมันติดอย่างไรนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ วิธีปลดเมลนะครับ oppo a18 เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ English นะครับ เพื่อการทำงานง่ายนะครับ แล้วก็กด next นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ confirm นะครับ ภูมิภาคเราเลือกอันนี้ก็ติ๊กให้หมดนะครับ แต่นี้ผมติ๊กไว้แล้วนะครับ ไม่งั้นไม่ไปนะครับ แล้วก็ next ครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ <coughs> ตรงนี้แหละครับ ตรงที่เชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มุมขวาบนของโทรศัพท์มันมีบอกว่าตั้งค่าแบบออฟไลน์นะครับ ให้แตะเข้าไปเลยครับ มันจะหลุดเมลครับเพื่อนๆ เชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ นี่ครับ <coughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารุ่นนี้นะครับ มันมีเมลนะครับ แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ เราปลดล็อกหน้าจอแล้วมันไม่ติดนะครับ แต่คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆที่ทำแล้วมันติดเมลนะครับ อันนี้เราขั้นตอนนี้เราก็ ตั้งค่าเซตค่าเข้าไปเรื่อยๆครับ ต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ ผมจะมาแบ่งปันเฉพาะเพื่อนๆที่มันไม่มีตั้งค่าแบบออฟไลน์ หรือว่ามันติดเมลนะครับ เครื่องนี้มีบัญชีมีเมลนะครับ แต่ว่าผมปลดล็อกหน้าจอแล้วมันไม่ติดเมลนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆมีสคริปต์ด้านล่างซ้ายมือเมื่อกี้ให้กดข้ามได้เลยนะครับถ้าเซตค่าเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็เลยมาเริ่มใหม่ครับ ผมจะแบ่งปันเฉพาะคนที่ติดเมลนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงหน้า Wi-Fi ตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ แตะตามผมนะครับ ทำตามผมนะครับ นี่ครับ เฉพาะคนที่ติดเมลนะครับ <coughs> ทำตามผมเนี่ย วิธีปลดเมล แตะลาวนะครับ แตะตามผมนะครับทำช้าๆก็ได้ครับ ถ้าไวก็หยุดครับ แล้วก็3จุดไข่ปลาด้านบนครับ แล้วก็แตะแถวบนนั่นนะครับ แชร์นั่นครับ <coughs> มาตรงนี้ให้เลื่อนหา Messenger นะครับ เราจะเข้าทาง Messenger นี้นะครับ Messenger แตะเข้าไปครับ แต่ตามผมนั่นนะครับ New Messenger แล้วก็แตะโทรฉุกเฉินครับ กด 112 นะครับ แล้วก็แตะตรงโทรออกนั่นแหละครับ แตะเข้าไปตรงชื่อเลย ข้างล่างนี้ลบออกนะครับ ลบตรงที่จะ ใส่ เราจะพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์นะครับ www.youtube.com นะครับ พิมพ์ตามผมนะครับ www แล้วก็ youtube.com นะครับ .com com นะครับ กดส่งครับ ทีนี้ก็แตะเปิดเลยครับ มันจะเข้ามา YouTube นะครับ แตะเข้าไปแล้วครับ แตะเข้าไปยัง YouTube ตรงนี้ก็แตะ allow นะครับ ตรง allow มุมขวามุมบนครับ มีรูปคนนั่นแหละครับ แตะเข้าไป แล้วก็แตะเข้าไปตรง setting ครับ แล้วก็แตะ about ครับด้านล่างสุด แล้วก็ไปดู YouTube นั่นแหละครับ Turn off service เราจะเข้า Google Chrome ครับ มาตรงนี้ให้แตะแถวล่างนะครับ ไม่ได้แตะแถวสีน้ำเงินนะ แถวล่างสีน้ำเงินนั่นแหละครับแตะตรงแถวที่ไม่มีแถบสีน้ำเงิน แตะเข้าไปตรง No Thanks นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แตะพิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า FRP Pypass นะครับ เราจะขึ้นมาครับ แตะเข้าไปตรง FRP Pypass แตะเข้าไปตรงเว็บไซต์แรกนี่เลยครับ FRP Bypass เนี่ย มาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เมื่อเราเข้าไปตรง Setting นะครับ Open Setting ตรงนี้เราจะเข้าไปตั้งค่าของเครื่องตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ เข้ามาตั้งค่าของตัวเครื่องแล้วนะครับ ทำตามผมนะครับเพื่อนๆ เป็นวิธีปลดเมลนะครับ สำหรับคนที่ติดเมลนะครับ แตะเข้าไปตรงนี้แหละครับ Home Screen and Lock Screen ตรงนี้ แล้วก็แตะเข้าไป Home Screen ตรง 4x6 ตรงนี้ เนี่ยครับ <coughs> มันจะเข้ามาหน้าจำลองนะครับ นี่ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังใช้ไม่ได้ เราจะเข้าไป แอปโคลนโทรศัพท์นะครับ ซึ่ง oppo จะมีนะครับ แอปโคลนโทรศัพท์ตรงนั้นนะครับ แตะเข้าไปตามผมนะครับ มันจะมีโคลนโทรศัพท์อยู่ แอปโคลนโทรศัพท์นะครับ <coughs> allow ครับ แล้วก็ตรง Android Outer Android นี่นะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องใหม่นะครับ เพื่อนๆต้องมีอีกเครื่องช่วยปลดนะครับ ไม่งั้นจะปลดไม่ได้ ถ้าเป็น oppo จะดีครับ เพราะว่า oppo มันจะมีแอปโคลนโทรศัพท์เหมือนกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปโหลดครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ต้องไปโหลดใน Play Store นะครับ แอปโคลนโทรศัพท์นะครับ เข้า Play Store แล้วก็ไปโหลดมานะครับ เราจะปลดเมลด้วยการโคลนแอปนะครับ เห็นไหมครับ oppo มันจะมีครับ โคลนโทรศัพท์เหมือนกัน ตัวนี้เป็นเครื่องเก่าครับ แตะตามผมนะครับ เราก็เอาเครื่องเก่านะครับ มาสแกน QR code นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกัน <coughs> เมื่อ2เครื่องเชื่อมต่อกันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะทำการโคลนแอปนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นให้ไปโหลดใน Play Store นะครับ แอปโคลนโทรศัพท์นะครับ เครื่องที่มาช่วยปลดนะครับ แต่ถ้าเป็น Oppo มันจะมีอยู่ ตรงนี้ติ๊กออกให้หมดนะครับ เราจะเอาเฉพาะแอปนะครับ เอามาแอปเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเอามา ติ๊กตัวสีน้ำเงินออกให้หมดแล้วเข้าไปตรงแอปนะครับ แอปไหนก็ได้ครับ โคลนมาแอปเดียวครับ เอาอันแรกนี่เลยครับ ผมเอาตัว AZ Screen นะครับ แล้วก็แตะเครื่องหมายถูกด้านบน เริ่มการโคลนเลยครับ มันก็จะโคลนมาเครื่องที่ติดเมลนะครับ เป็นการปลดเมลนะครับ สำหรับเครื่องของเพื่อนๆคนไหนที่ติดเมลนะครับ เครื่องนี้ก็เสร็จครับวางไว้แล้วครับ วางไว้ครับ หมดหน้าที่แล้ว เครื่องเก่านะครับ ทีนี้เครื่องใหม่นะครับ <coughs> ให้เพื่อนๆแตะตรงเครื่องหมายถูกนั่นแหละครับ แล้วก็แตะโดนครับ แตะตามผมนะครับ แล้วก็ next ตรงนี้สคริปต์ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็โดนครับ ตรงนี้ก็สคริปต์ครับ บนขวามือข้ามครับ ตรงนี้ก็ get start ได้เลย เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับปลดเมลไม่ยากใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ บางคน สำหรับเพื่อนๆที่ติดเมลนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ติดนะครับ เครื่องนี้ไม่ติดนะครับ มีบัญชีแต่ว่าไม่ติดทำไมมันง่าย ผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าติดทำตามผมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ติดนะครับ ทำตามผมได้เลย อันนี้ผมลองกล้องเฉยๆนะครับ <coughs> ใช้งานได้ปกติแล้ว ทำตามผมได้เลย แต่ทีนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับคน เราคนไทยนะครับ ทำตามผมนั่นแหละครับ เข้าไปตรงตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ language นะครับ and input นั่นแหละครับ แต่เข้าไปแถวนั้นนะครับ ภาษา แล้วก็ edit ครับ เพื่อจะเพิ่มภาษานะครับ เราก็เลื่อนหาภาษาไทยครับ แต่เข้าไปตรงภาษาไทย แต่เครื่องหมายบวก แล้วก็แตะคำว่า yes นะครับ สีแดง ทีนี้นะครับ โทรศัพท์ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วครับ ง่ายๆนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ตอนที่เป็น ตั้งค่า Wi-Fi นั่นแหละครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีแบบตั้งค่าแบบออฟไลน์นะครับ ก็แตะเข้าไปตรงนั้นเลยครับ เมลก็จะหลุดเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม